ทำกับข้าวกินครับ มื้อนี้ ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผัดก๋วยเตี๋ยวใส่หมู หรือจะเป็นหมูเส้นเล็กแห้งก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียก นี่ยังไม่ได้ล้างกระทะนะครับ ตอนเช้ามันร้อนอยู่ โอเค เช็คกระทะหน่อย มาครับ ขอหั่นกระเทียมสักหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะ อืม พอครับแค่นี้ เปิดแก๊สรอเลย โอเค เติมน้ำมันไปหน่อยครับ อ๋อ น้ำมันเก่ามีอยู่ ใช้ได้ครับ อืม ใส่เข้าไป หั่นหมูใส่เข้าไปหน่อยครับ อยากกินเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ ตามใจชอบเลย ทำเองจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นใหม่เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวคนจนนะครับ ผมมากินเอง ไม่มีลูกชิ้นนะครับ นี่ อันนี้เป็นหมูเนื้อแดงนะครับ แต่ว่า มันติดมันเยอะ อร่อยดี โอเค เท่านี้ก็พอนะครับ โอเค หอมละ เอาหมูลงไปเลย นี่มีเส้นเก่านะครับ พออยู่ กำลังดีนะครับ อืม เขี่ยของเก่าในตู้เย็นนะครับ เส้นแช่น้ำหน่อยหนึ่ง จริงๆแค่ให้มันเปียกนะครับ ระหว่างนี้เรามาคนหมูก่อน อืมหอมแล้ว ขอใส่ซีอิ๊วหวานนะครับ อืม ก็ ซอสเห็ดหอม รสดีผมเหลือนิดเดียวเองไปซื้อใหม่นะครับ ก็น้ำตาล ใส่พอประมาณนะครับ พริกป่น นี่ก็ตามใจคนกินนะครับ อืมคนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องดู ความน่ากิน ของก๋วยเตี๋ยวคนจน นี่ ขอใส่ไฟซะหน่อย เนี่ยครับ หมูผัด กระเทียมผัดพริกเผ็ดๆนะครับ โอเค เนี่ย ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาเส้นลงไปนะ อืม ผักไม่ต้องครับวันนี้ ไม่ต้องครบห้าหมู่ก็ได้นะครับ นี่ ขอเติมน้ำไปอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค คลุกเคล้าเข้าไปเลย กับข้าวทำกินไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ มีอะไรก็ใส่ไป ถ้าจะอร่อยมันก็อร่อยเองครับ โอเค ปิดแก๊สเสร็จแล้วครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว กับข้าวเที่ยงเรา ผัดไทยคนจน ทำง่ายๆนะครับ ใส่อย่างนี้แหละ แค่นี้ก็พอ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่ครับ มื้อนี้ ขอตัวไปกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ